อะไรนะคะ อุ๊ย น่ารัก Little Lamb
เขียนไปเขียนหนังสือไป
เออตั้งใจเรียนให้ได้อย่างนี้นะคะ สองคน ไปไหนคะ เลิกเรียนแล้วเหรอคะ เลิกเรียนแล้วเหรอคะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บ
เหม็นเจ้าๆของน้อง
เก็บไว้ลูก เก็บนี้เก็บ อ่า เก็บนะ เก็บนะคะ ไหนมา อะไรอะคะ กางเกงในเหรอคะ ใส่ยังไงคะ
ใช่เหรอน่ะ
เออ ใส่กางเกงในยังไงคะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ดูดี
ใส่ด้านไหนคะ ไหนใส่ยังไงคะ เดี๋ยวป้ากิ่งจัดให้ดูสิ อ่ะ เอาเข้าอย่างนี้นะ อีกข้างหนึ่งค่ะ อีกข้างหนึ่ง นี่ออกทางนี้ ออกทางนี้ ออกทางนี้ เออ นะคะ โอเค แล้วหนูก็
ๆมองสิลูก
หนูต้องมองด้วยค่ะ พิชชา เอาออกอีกข้างนึง อีกข้างนึง โอ้โห แล้วไงต่อคะ ดึงข้างหลังไงคะ ให้ช่วยไหมคะ ให้ช่วยไหมคะช่วยหน่อยเขาบอกให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดึงดีๆเสร็จยังดีๆข้างหลังยังไม่ดึงขึ้นเลย
ให้ช่วยไหมคะ
ให้ด้วย
ให้ช่วยเหรอคะ อ่ะได้ยังคะดูสิ <laughs>